ในวันเสาร์ที่สอนพิลาทิสรัวๆตั้งแต่แปดโมงเช้ายันอุ้ยห้าโมงมั้งเออนั่นแหละเราไม่ได้พักเลยนะคะ ครูคนนี้กินอะไรบ้างไปดูกัน เริ่มที่ข้าวเช้ากึ่งสายของเรานะคะ หลังจากที่สอนเสร็จตอนเก้าโมงนะมีเวลาพักเบรกสักหนึ่งชั่วโมงเราก็นี้เลยแวะไปที่ลูก้าคาเฟ่ที่เราชอบ แล้วก็เมนูโปรดของเรา breakfast burrito อันนี้เกลี้ยงเกลี้ยงจานจริง หลังจากนั้นก็ไปสอนต่อเลย สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงแบบไม่มีพัก back to back เลยนะคะ จะได้แอบไปกินขนมก็ตอนที่ลูกค้า late นี่แหละห้าโมงปุ๊บฟ้ามืดตามเดิมค่ะรีบวิ่งไปเลยก่อนที่ฝนจะตกไปดินเนอร์กันที่ซูชิโร่ระหว่างนี้ก็แกะกล่องจุ่มไปด้วยเออได้ตัวที่ไม่อยากได้แต่ไม่เป็นไรอีสก่อนตอนนี้นะจานเยอะมากก็คือกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีนึงนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแถวที่เราเรียงต่อกันเนี่ยมันยาวแค่ไหนคือพูดเลยว่า คือพูดเลยว่ามันเหนื่อยจริงๆนะการสอนเนี่ยมันใช้แรงมากแล้วก็กินไปเรื่อยรู้ตัวอีกทีนึงอายุน้อยร้อยคอนโด ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่าจะกินเยอะขนาดนี้ กินข้าวก็ต้องกินหวานตบท้ายค่ะ อันนี้อร่อยมากๆเลยเป็นสองเมนูที่ชอบมากบอกว่าบิดช้อนกลับมาได้นะช้อนไม่พังค่ะ
แอบ